เธอตอบไม่รัก หัวใจพี่จะขาดแล้ว จะขาดแล้ว
น่าสงสาร
น้องแก้วไม่เห็นใจบ้าง คำที่เธอตอบ นึกว่าชอบน้องตอบว่าชัง พี่ชายต้องไร้ความหวัง เมื่อเธอพัง หนทางรัก กัน ควรตอบว่ารักจากใจ น้องให้สักน้อย เพียงสักน้อยพี่คอยความหวัง จนวัน เธอตอบมาครั้ง เหมือนมาพังหัวอกพี่อานเห็นที่จะต้องฝันหวานอยู่สมสารเหมือนคนเด่นคน เธอตอบไม่รัก ข้าพี่เสียจะดีกว่า จะเอาควานผ่าหรือยิงระยะ เผาคน จะหลับตา ตายตายไปเพราะมือหน้ามน ในเมื่อนวลน้องไม่สน อยู่ยังคน คนไร้ ดวงใจ คงเกลียดพี่นะ ไม่มา มองหน้า สักนิด เพียงสักนิด น้องเอ๋ยไม่คิด เสียไหม ทำไม สงสารพี่มา ขอทานหัวใจ ไม่ว่าชาติหน้า ชาติไหน จะไม่ไป คบคน ใจดำ
เสียใจมากไหมฝ่าบาท
ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย คุณเชียง
บอกแล้วค่อยๆคุยกัน ไม่ต้องถึงกับลงไม้ลงมือแล้วเขางอนไปแล้วนุ่น คราวนี้ก็ยากแล้วก็จะไปง้อเขากลับมาได้
ทำไมจะมีความรัก ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ด้วยคุณเชียง
นี่แหละความรัก มีรักแล้วก็ต้องมีทุกข์มันเป็นของคู่กันพะยะค่ะ
เธอตอบไม่รัก ข้าพี่เสียจะดีกว่า จะเอาควานผ่าหรือยิงระยะเผาคน จะหลับตา ตายตายไปเพราะมือหน้ามน ในเมื่อนวลน้องไม่สน อยู่ยังคน คนไร้ดวงใจ คงเกลียด พี่นะ ไม่มา มองหน้า สักนิด เพียงสักนิด น้องเอ๋ย ไม่คิด เสียไหม ทำไม สงสาร พี่มา ขอทานหัวใจ ไม่ว่าชาติหน้าชาติไหน จะไม่ไป คบคน ใจดำ
ทำใจเหรอพะยะค่ะพระองค์ท่าน เดี๋ยวพระองค์ท่าน
เพราะอะไรคุณเชียง ทำไมนายต้องตบหน้าเราด้วย
พระองค์ท่าน พระองค์ท่านยังดูไม่ออกอีกเหรอพะยะค่ะ ว่าตอนเนี้ยมันเกิดการเข้าใจผิดไปแล้วพะยะค่ะ
จะเข้าใจผิดเรื่องอะไรล่ะเราเป็นคนช่วยเขาไว้ขอบคุณครับ เขาจะเข้าใจอะไรผิด
อ้าว
ฮะ
ฝ่าบาทลองนึกดูดีๆนะพะยะค่ะ
ขอบคุณครับ
ตอนที่แม่นางคนนี้เขาสลบไปเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องแล้วอะไรแล้วตื่นมาอีกทีก็มาอยู่ในห้องของพระองค์ท่านและการแต่งกายเนี่ยก็เปลี่ยนไป
ขอบคุณครับ
เขาอะคิดว่าตัวเขาเนี่ยเสียตัวให้กับพระองค์ท่านไปแล้ว
เฮ้ย จะมัน คิดว่าเราล่วงเกินเข้าไปแล้วนะเหรอ
ใช่พะยะค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้ยังทำไม่เป็นเลย
ยังทำไม่เป็น
ใช่ มันเป็นไปไม่ได้อะ
แต่ตอนนี้มันเกิดการเข้าใจผิดไปแล้ว
แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าหากว่าเขาเข้าใจแบบนี้ คนที่เสียหายก็คือเราสุริยราชันนะสิ
ใช่พี่ค่ะ
เราแค่ช่วยเหลือเขามาแต่ยังไม่ได้ล่วงเกินอะไรเลยนะ
ก็มันเกิดการเข้าใจผิดไปแล้วแต่ถ้าเกิดว่าพระองค์ท่านไม่ได้แคร์อะไรก็ปล่อยผู้หญิงคนนี้ไปแต่ถ้าเกิดว่าพระองค์ท่านน่ะ
ฝากหน่อย กินไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
จะเอาไปใส่บาตรเช้า
หมดคำพูด
ทำไมล่ะ
เปล่าพระยังไม่มีอะไร และพระองค์ท่านชอบผู้หญิงคนนี้ไหมพะยะค่ะ
ก็รู้นี่อยู่ด้วยกันมาตั้งนานไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนทำให้เรารู้สึกแบบนี้มาก่อนเลย
ถ้าเกิดว่าพระองค์ท่านชอบผู้หญิงคนนี้
ทำไงดีอ่ะ
ต้องมีบุคคลคนที่สามที่จะเป็นพ่อฉือพ่อฉักพะยะค่ะ
<laughs> แล้วใครจะมาเป็นพ่อฉือพ่อชักไง
มันมีอยู่คนหนึ่งช่วยได้
พ่อฉือพ่อชักเนี่ยนะ
ใช่
ใช่ฉันนะ
ไอเฉ
ใครกันนะ
ไอเฉมาไงพะยะค่ะ
เฮ้ย จะมาพูดมั่วไม่ได้นะกุนเชียง
จริงๆพระองค์ท่าน
เสมามันจะมาดูเรื่องได้ยังไงเป็นพ่อสื่อแม่ชักได้ไงเรื่องผู้หญิงไอ้เสมามัน
โอ้
มัน มันไม่รู้เรื่องมันยังสาบานอยู่เลยให้ฟ้าผ่า
มันก็สาบานส่งๆไปแหละมันตัวเจ้าชู้เลยพระองค์ท่าน
พูดจริงหรือเปล่า
จริง
ไอ้เสมาเนี่ยนะ
เดี๋ยวพาไปดูกระตาเลยมา
ไอ้เสมาฟ้าผ่าเนี่ย
เนี่ยแหละมันเนี่ยแหละไปเร็วๆเข้า
ถ้างั้นพาไปดูหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวพาไปดูพ่อฉือพ่อชัก
เออ เป็นไปได้ยังไง
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับยังมี